โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ เพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะครับของ TikTok นะก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่หน้า Google ได้เลยครับแล้วก็ search คำว่า like-km นะครับ ตรงนี้นะก็จะเจอ like-km ด้านบนสุดนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ใครที่จะไม่มีสมาชิกนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็กรอกข้อมูลที่เว็บไซต์แจ้งนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะงั้นจะไม่สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ ตรงนี้ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่นะครับ ตรงนี้แล้วก็จดจำรหัสไว้ด้วยนะ ตรงนี้แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ นี่นะกดเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการใช้บริการได้เลยนะครับ Facebook IG TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถเลือกใช้บริการได้นะพวกนี้ ผมจะเลือกเป็นบริการ TikTok นะครับ บริการดีที่สุดนะตัวนี้กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับ จะมีการ ผู้ติดตามปั๊มวิว เพิ่มวิดีโอปั๊มคนถูกใจคลิปก็สามารถเลือกดูได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นผู้ติดตามตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะ ลิงก์นะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้ไปที่หน้า TikTok ที่เราต้องการเพิ่มผู้ติดตามนะครับผมจะเลือกเป็น ช่องนี้นะครับนะคัดลอกลิงก์มาได้เลยนะ ตอนนี้ก็มี0ผู้ติดตามนะครับ คัดลอกเสร็จเอามาวางส่วนของนี้ได้เลยครับนี่นะครับ ปริมาณก็ขั้นต่ำ10นะครับ สูงสุดคือ 50,000 เลยนะผมก็จะซ้ำสัก 50 ผู้ติดตามนะครับนี่นะ50 ผู้ติดตามก็15 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับนะ ก็สั่งซื้อเลยนะ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ รหัส 3481 นะครับ แล้วก็วิธีเช็คสถานะนะครับ ก็ให้ไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยครับ จะมีสถานะรอดำเนินการอยู่จะมีบอกอยู่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถรอยอดขึ้นได้เลยครับนะ ในส่วนของเครดิตนะครับ ใครที่จะไม่เติมเงินนะครับ ก็สามารถคลิกไปที่เติมเงินตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับ ตรงนี้นะ ไม่ใช่ช่องทางนะครับ มี3ช่องทางให้เลือกนะ สแกน QR Code ธนาคารนะครับ แล้วก็ True Money Wallet นะ แล้วก็2 Pao Wallet นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็มาเติมช่องทางนั้นได้เลยครับ ตรงนี้ บริการทั้งหมดก็สามารถเช็คได้ที่นี่นะครับ จะมีเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกราย บอกทุกบริการนะครับนะ ก็สามารถมาดูได้นะครับ ตรงนี้ ติดต่อแอดมินนะครับ สามารถติดต่อแอดมินผ่านทางตั๋วหน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ สามารถแจ้งแต่เงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยครับ ใครที่ยอดไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้ใส่เลขการสั่งซื้อไปด้วยนะครับ หรือว่ารหัสตรงนี้นะ เรื่อยดูสักรอบนะครับ มันจะขึ้นแล้วนะตรงนี้ นี่นะครับ53นาทีที่แล้ว53วิที่แล้วนะตรงนี้ เพิ่มมา7คนแล้วครับ8คนแล้วนะ มันก็จะทยอยขึ้นเรื่อยๆจนครบนะครับที่ผมปั๊มไป50มันจะทยอยขึ้นเรื่อยๆครับตรงนี้นะ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มผู้ติดตามของ TikTok แบบง่ายๆราคาไม่ถูกนะครับ ก็สามารถค้นหาคำว่า LIKE-KM ใน Google ได้เลยนะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ